สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ คนขาขาดจะเยียวยายังไง ต๊ะ นารากร ตั้งคำถามชวนคิด สาวโดนทางเลื่อนดูดขาขาด สนามบินต้องทบทวน ต๊ะ นารากร โพสต์ข้อความจากกรณีผู้โดยสารเพศหญิงติดทางเลื่อน ส่งผลให้ขาขาด ตั้งคำถามชวนคิด ผู้บริหารการท่าต้องทบทวน วันที่ 29 มิถุนายน 2566 เวลา 8:40 น.ท่าอากาศยานดอนเมืองได้รับแจ้งเหตุเท้าผู้โดยสารเพศหญิง ติดทางเลื่อนบริเวณทางเดินเซาท์คอริดอร์ระหว่างเพียร์ 4 ถึงเพียร์ 5 อาคารผู้โดยสารภายในประเทศ อาคาร 2 ขณะกำลังเดินทางจากท่าอากาศยานดอนเมืองไปยังนครศรีธรรมราช กล้องวงจรปิดเห็นภาพเหมือนกระเป๋าไปกระแทกที่ขาซ้ายของผู้โดยสาร ระหว่างผู้โดยสารอยู่บนทางเลื่อน ก่อนจะล้มลงและขาโดนดูดเข้าไปจนถึงหัวเข่าจนขาซ้ายขาด ในเบื้องต้นทางทีมแพทย์ท่าอากาศยานดอนเมืองได้เข้าดูแล พร้อมนำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชกรมแพทย์ทหารอากาศ โดยล่าสุดนั้นผู้ประกาศข่าวดังอย่างต๊ะ นารากรได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่า อ่านข่าวนี้ด้วยความสยอง ทางเลื่อน ในท่าอากาศยานดอนเมืองดูดขาผู้โดยสารจนขาด ทีแรกก็งงว่าขาเข้าไปยังไง ตามข่าวบอกว่าพื้นยุบขาเลยถูกดูดเข้าไป ผู้บริหารการท่าบอกว่าจะเยียวยาและดูแลอย่างเต็มที่ คนขาขาดอะนะ จะเยียวยายังไง ขาก็คงไม่กลับมา ความปลอดภัยของผู้ใช้บริการอยู่ตรงไหน ค่าธรรมเนียมสนามบินก็เก็บทุกครั้ง ทำไมไม่บำรุงรักษาอุปกรณ์ให้ปลอดภัยกว่านี้ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ